อ่านะครับทุกคนวันนี้ผมได้มีโอกาสผ่านมามานิตนะครับเขาบอกว่ามานิตเมืองใหม่เนี่ยผัดซีอิ๊วร้านนี้อร่อยครับร้านตาหลวยตามสั่งนะครับถ้าตรงไปโรงเรียนกนกศิลป์นะครับเลี้ยวซ้ายดูซอยดีหกนี่เลยครับร้านตาหลวยตามสั่งครับเป็นร้านลับเล็กๆในหลืบในซอยนะครับนี่ครับเจอบาร์นั่งโอ้มีโต๊ะนั่งด้วยนะโอ้โหรองรับได้ครับทุกคนครับอ่าละครับมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปดูเมนูอาหารครับแต่สิ่งที่อยู่ในใจก็คือผัดซีอิ๊ว <laughs> เราต้องสั่งมาครับนี่นะครับโอ้โหสมคำล่ำลือครับนี่ครับผัดหอมมากใส่พริกเข้าไปด้วยนะแล้วเดี๋ยวมาลองชิมกันทุกคนอุ้ยหอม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 นี่นักเก็บปลานักเก็บปลามาเลยมาเลยอุ้ยน่ากินมากทุกคนครับเดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยไป เอาครับทุกคนมาเริ่มกันเลยนะครับผัดซีอิ๊วโบราณสูตรสตึกนะครับนี่มีพริกไทยโรยด้วยอันนี้สั่งใส่พริกเลยนะครับแล้วก็ มะนาวครับที่เด็ดครับนี่ฮะเป็นสไตล์กวางตุ้งนะ ทดสอบเส้นก่อนเลยนะครับนี่ดูดูทุกคนความเหนียวนุ่มของเขา ไม่รู้สูตรอะไรของแกแกทำยังไงไม่รู้นะครับดูนะครับ ต้องร้านตาหลวยเท่านั้นนะทุกคนนะใครเคยกินแล้วรีวิวหน่อยเม้นโหนกหน่อยว่ารู้สึกไง อร่อยมาก ร้อนๆเลย อืม อืม นุ่ม นุ่มจริง หมู คะน้ากรอบๆพอดีเลย อืม เส้นคือที่สุด เส้นคือที่สุด ใครมาทานที่ร้านได้ร้อนๆนะผมบอกเลยนะว่า ร้อนๆเลยนุ่มมาก อือ มีความหวานของซีอิ๊วกับน้ำตาล นุ่มนุ่มนุ่มเลยนุ่มเลย หนึบๆเลย ฟินมาก สี่สิบบาทนุ่มๆ ผัดซีอิ๊ว ความหนุบความหนุบความหนับความเส้นหนุบหนับ เหมือนเส้นแก้วเส้นอะไรก็ไม่รู้อะนุ่มมาก กินแล้วแบบฟินสุดๆเลย อืมขออนุญาตตาหลวยรีวิวแล้ว เนี่ยครับ อร่อย อร่อยมาก สี่สิบบาทนะครับมาที่ร้านสี่สิบบาทเชื่อผม หรือใส่กล่องก็ได้นะครับใส่ปุ๊บก็เอากลับไปกินที่บ้านเลยร้อนๆเลยสดๆเลยนะ หรือนั่งกินก็ได้แป๊บเดียวนะครับ อืมใครอยากกินเผ็ดสั่งใส่พริก ใครอยากกินแบบ original ก็ก็สั่งธรรมดาครับปกติ ทำสุดท้ายแล้วอร่อยจนเกือบหยุดไม่ได้ โอ้ยทุกคนมันไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอร่อยจริง ๆ ครับ ต้องมาซ้ำอีกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เชิญมาชิมได้นะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนี่ครับ กระทะเหล็กครับข้าวผัดกระทะเหล็กครับข้าวผัดสูตรสตึกนะตาหลวยอร่อยจริง ๆ นะครับโอ้โหไฟฟู่ด้วยนะครับโอ้โหเอาลงมานี่ควันขึ้นแบบโอ้โหร้อนๆเลยน่ากินมากคนตอนนี้อิ่มก่อนนะฮะโอ้ยเมนูมีมากมายครับโอ้โหแพ็กเกจเขาก็ไม่ธรรมดานะครับสั่งได้ที่ Grab นะครับ ไลน์แมนแล้วก็ Shopee ไปเลยนะ เรามีบริการออนไลน์ด้วย มีกะเพราหมูแซ่บครับข้าวผัดหมูโบราณนะครับนี่เมนูเขาครับผัดไทยโบราณนะครับข้าวไข่เจียวหมูสับทรงเครื่องคะน้าหมูน้ำมันหอย <laughs> ซอสพริกไทยดำราดหน้าโบราณสุดสตึก ผัดซีอิ๊วโอ้โหผัดพริกหยวกก็อร่อยมากนะครับน้ำเนสกาแฟนะครับตาตั้งตาแข็งนมเย็นชื่นใจแล้วก็มีโกโก้ด้วยนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านตาหลวยตามสั่งมานิตย์เมืองใหม่ซอยดีหกนะครับอ้าวปรบมือวู้